เฮ้ย ทุกคน นี่จอยจะพาทุกคนมาทำต้มยำค่ะ ต้มยำมาม่านะ มาเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า แล้วเราก็จะมีผักด้วย <laughs> มีผักด้วย มา เดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่าค่ะ วันนี้คิดอยากกินแบบเมนูแบบง่ายๆเนาะทุกคน ใส่ลงไป เราจะใส่ไปทั้งหมดนี่เลย ดู เราต้องการจะเอาไปต้มไงทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก เสียดาย เพราะว่ามันใกล้หมดอายุแล้ว <laughs> เราก็เลยแบบจะเอามาจัดการซะหน่อย เอ๊ะ ทำไมไม่ออกอะลูก ต้มยำกุ้ง นี่เราจะใส่เครื่องไปเน้นๆเลยนะ สี่อะไร สี่ถ้วย ใส่ไปสี่ถ้วย อ่ะ ได้แล้วค่ะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไปนะทุกคน ใส่ผักลงไปก่อน ใส่ลงไป ต้นหอม ใส่ลงไป เห็ด นี่ เห็ด ใส่ลง ปูอัด ใส่ลงไปค่ะ นี่ นี่ กุ้งค่ะ กุ้ง มีหมึกด้วย ใส่หมึกลงไปด้วยนะคะ เน้นๆค่ะวันนี้ อ๋อ จอยลืมเอาฝามา เราต้องปิดฝาด้วย แต่ว่า โอ้โห กุ้ง หมึก หมึกตัวใหญ่ๆ ใส่ลงไป ทีนี้เราก็ต้องเติมค่ะทุกคน เติมน้ำลงไป เราจะทำการต้มมาม่า ปิดฝาค่ะ ปิดฝารอสุก มาแล้วจ้า แท้แดมต้มมาม่าเสร็จแล้ว ต้มมาม่าต้มยำกุ้ง นี่ค่ะ ร้อนๆเลยเด้อ ค่ะ กุ้ง แล้วก็ผัก ฮ้าย หอม หอมมาก อันนี้คือต้นหอม มีต้นหอมกับเห็ดด้วย ไหนล่ะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคน อันนี้หมึก ซิมค่ะ มาซิมก่อน เดี๋ยวขออนุญาตซิม โอ้ย ไม่ได้เอาช้อนมา เดี๋ยวขออนุญาตซิมนิดนึง ทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวชิมนะคะ ขออนุญาตชิมนะ ไม่ได้กินนะ <laughs> โอ้ย นี่ผัก ผัก ผัก ร้อนๆ อร่อย ร้อนๆ หมด ขอตอนน้อยๆแล้วกัน อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนอะหากจอยกินมูมมามกินไม่สุภาพยังไงจะขอโทษขออภัยพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย